สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พอดีของเข้านะช่วงนี้
ค่ะ
ช่วงนี้ของเข้าแต่เข้าไม่ได้เต็มอาทิตย์นะไม่ใช่เข้าทุกวันเหมือนแต่ก่อนช่วงหน้าร้อนหน้าหนาวนะ
ฝนมันตกทุกวัน มันก็จะแห้งช้า
เออแล้วเข้าสองสามวันนี้ติดใครที่เห็นคลิปนี้ก็สนใจก็จะคัดตุนหรืออะไรก็มาเอาได้เลย
อืม
เผื่อไว้เลยนะเพราะหน้าฝนยังอีกสองสามเดือน
อืม
จนกว่ามันจะซักมาได้ อ่าตอนนี้ก็มาเปิดกระสอบก็คือเปิดเทไว้แล้วล่ะแต่จะเก็บเข้าที่เข้าทางก็เลยวิดีโอคอลเอ้ยไม่ใช่ทำคลิปวิดีโอรีวิวให้ดูหน่อย
รูปแบบก็จะ อันนี้คือทอมมี่
อ่าเบอร์ใหญ่เลยของทอมมี่นะก็ยี่ห้อแพงเลยล่ะ ลองดูนะยี่ห้อแพงเลยนะทอมมี่นี่ Active
รีบอก
เอา Reebok นี่ Active พวกนี้จะแพงๆเลยนะ คือมันเป็นหลากหลายสไตล์เลยมีทั้งเล็กทั้งใหญ่แต่ว่าเบอร์ใหญ่จะเยอะกว่า
รวมรวม สี่สิบเอ็ด
อ่าถ้าเห็นข้างหลังพี่น้ำทางขวามือของพี่น้ำก็จะเป็น Converse
โปรสเปก
ลองดูนะครับ
แล้วก็ Adidas
นี่ Adidas เกรดพวกนี้ก็จะอยู่กลุ่มที่แบบน่าจะขายง่ายที่สุดแล้ว ส่งแค่ร้อยห้าสิบตามที่หน้าจอขึ้นนั่นแหละส่งห้าสิบคู่ขึ้นไป ตอนนี้ไม่มีนะเหมือนเดิมคือร้อยคู่หมื่นสี่น้อยยากแล้ว ราคามันขึ้นแต่ว่าเราไม่ได้ขึ้น ร้อยคู่ก็จะอยู่ที่ร้อยห้าสิบเหมือนเดิม
เราจะมีแถมไง
เราจะมีแถมแค่นั้นเองเดี๋ยวพี่น้ำจะหยิบแถมให้ ลองดูนะพวกนี้ก็ประมาณอย่างนี้เลย เบอร์ใหญ่ๆเลยนะครับส่วนมาก เอ็ม แอล บี อ่ะ
เอ็ม แอล บี
ตัวนี้จะแพง เอ็ม แอล บี เบอร์สี่สองสี่สาม
โปรสเปก
มันจะไม่เหมือน
Adidas ค่ะ
มันจะไม่เหมือนช่วงหน้าร้อนหน้าหนาวที่แบบว่า
เข้ารัวๆเข้าเยอะ
เข้ารัวๆทุกวันวันละสามสี่กระสอบไม่ใช่ ตอนนี้มันจะเป็นแบบ บ้องบี้มันนะว่าสองสามวันต้องซักแห้งเข้ามารวมๆมาที
ๆคือมันต้อง มันต้องแห้งก่อน
มาทีสองสามร้อยคู่แค่นั้นเองสองร้อยกว่าคู่อะไรเงี้ย
เอล่า
ผสมมาทั้งเล็กทั้งใหญ่ก็แล้วแต่อีกว่าอะไรมันจะซักเสร็จมาก่อน
อืม ไม่รู้อะไรมาก่อน
ตอบไม่ถูก
ใช่
นะเป็นกลุ่ม
Adidas
กลุ่มนี้เลยนะก็ ใครที่แบบว่าเหมือนเดิมนะผมจะพูดแล้วนะเหมือนเดิมว่าร้านผมก็คือร้านนึงในโรงเกลือใครที่คิดว่าไปโรงเกลือถูกกว่าก็ลองไปดู <laughs> แล้วไปเจ๊งที่นู่นหรือไม่ได้อะไรมาแล้วค่อยกลับมาก็ได้ คือผมร้านในโรงเกลือผมขายถูกกว่าโรงเกลือได้เกรดพวกนี้นะจอกลุ่มนี้นะ ไม่ใช่ผมส่งร้อยห้าสิบไปมองไปถึงไนกี้รุ่นนู้นรุ่นนี้ผมส่งร้อยห้าสิบนะ เออไปมองส่งเอาบางทีส่งรูปมาให้ผมดูไม่ต้องส่งนะ เนี่ยว่าอันนี้ขาดไหมอ่ะ เห็นอยู่ ไม่ใช่เห็น ผมส่งร้อยห้าสิบ จะให้ผมหาให้คือมาหาเอาต้องต้องมาเลือกออกไปให้ได้จำนวนห้าสิบคู่แบบว่าคุณมาคัดจากสองร้อยคู่อ่ะคุณก็ดูดิอย่างพี่น้ำหยิบเนี่ยคุณคำนวณจากคลิปนึงเนี่ยคุณสามารถเลือกได้กี่คู่สนใจกี่คู่อะไรเงี้ย ได้จำนวนส่งมาถ้าได้จำนวนส่งเอ้ยได้เว้ยอะไรเงี้ยคุณก็มาคัดเอาแต่ไม่ใช่
ส่งรูปรุ่นนั้นรุ่นนี้มา
ส่งรูปรุ่นนั้นรุ่นนี้มาบ้าผมส่งให้ร้อยห้าสิบส่งรุ่นที่มันแม่งส่งเขมรไม่ยังส่งอยู่สามร้อยบาทมาให้ผมดูผมจะไปอะไรอ่ะ นั่นก็บ้าแล้ว
คือเรามีตามนี้คุณต้องมาเลือกออกไปเอง
เอออย่างเงี้ยคุณก็ดูอย่างคลิปเนี่ยคนจะเข้าใจอ่ะแบบส่งรูปมารุ่นนี้ผมทำไม่ได้ ใครไปคัดของแบบนั้นมา
ซีเป้
เออแล้วแบบว่าทั้งทั้งกองคัดได้สิบคู่ผมไม่ได้ขายผมขายส่งเดียว
อืม
คนอื่นเขาคัดได้ไปเลยร้อยคุณมาสิบคู่งั้นคุณก็เลิกขายเพื่อไปทำอย่างอื่นดีกว่าเพราะถ้าเกิดว่าเลือกรองเท้าแค่สิบคู่ยี่สิบคู่แบบเอาไปก็เจ๊ง
ไม่ถ้างั้นก็ไปเอฟเอาตามแบบว่า <laughs> นะ
ตามไลฟ์สดอ่ะ
อืม
แล้วก็มาบ่นกันว่าแม่งเห็นในภาพดีแล้วอันนี้ไม่ดี ก็แล้วแต่ ถือว่าซวยแล้วกัน ใครไปเหมารองเท้ามายิ่งชิบหายเลยตอนเนี้ยเหมารองเท้าแม่งโดนโกงกันเละเทะเลย
ไนกี้
ตามไอ้นี่ใหญ่ๆนี่เล่าให้ฟังเฉยๆนะ ใครคิดว่าเหมาดีก็เหมาไปก็มันถูกไง ก็ไม่ต้องมาเอาที่ผม แต่ถ้าใครคิดว่าโอ้โหแม่งเลือกเองดีกว่าอย่างนี้ไม่ได้เปรียบก็มาแล้วใครคิดว่าโรงเกลือถูกกว่าก็ไปโรงเกลือผมบอกเลยโรงเกลือเกรดพวกนี้เบอร์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันสะอาดสะอาดนะ แม่งส่งอย่างน้อยก็ร้อยกว่าบาทอ่ะอย่างน้อยๆแหละคุณค่าน้ำมันวิ่งไปก็ตามใจ แต่อย่างน้อยๆนะผมพูดคำว่าอย่างน้อยๆต้องฟังคำพูดได้ดีแล้วแม่งบางที บางทีมันส่งแพงเลยนะเห็นหน้าไปเดินถามไอ้ซีซัวเดินถามมานะเป็นไง
บางร้านไม่ให้บอกผ่านเลยอ่ะ
เขาไม่เน้นเลยพวกเดินถามอ่ะเขาเน้นลูกค้าประจำ
อืม
ไอ้แม่จะไปบอกจะมาเป็นประจำมันไม่เชื่อหรอกมันมีลูกค้าประจำอยู่แล้ว
โปรสเปก
อ่าต้องดูเอา นะผมเล่าให้ฟังเฉยๆก็คือใครสนใจก็มาดูแล้วกันพูดง่ายๆเออเดี๋ยวบางคนอยากได้ใน
โทรได้เลย
Nike Air Max รุ่นเนี้ยพี่ผมได้ร้อยคู่เลย
เอาเอาเออ
ผม
เอาอย่างเงี้ยสักห้าสิบคู่ร้อยคู่พี่โอ้โหไม่มี
มาคัดด้วยเดี๋ยวมันจะมีถึงได้ไงหรอ
ไม่มีทาง
รองเท้ามือสองนะไม่ใช่รองเท้าสำเพ็งที่ว่ามีคู่หนึ่งมีมีครบทุกไซส์
มีครบทุกไซส์เออ ไนกี้
เนี่ยนะที่ถ้าที่น้ำหยิบขึ้นมามันก็เป็นแบรนด์หมดแหละแบรนด์นอกหมดเลยไม่มีแบรนด์ไทยหรอก ไม่มีแบรนด์ไหนก็จอกกับพูดง่ายๆนะ
มันก็เป็นแบรนด์ดังๆของเขาทั้งนั้นแหละแต่ว่าคนไทยจะคุ้นหูแค่ไนกี้อาดิดาสอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เชิงหรอกคนไทยบางคนรู้
แต่จริงๆอ่ะมันก็คือแบรนด์เนี่ยตัวเนี้ย
เนี่ยเฟรชเพอร์รี่เงี้ย
แพงมาก
แพงมากแม่งคนไม่รู้เรื่อง
อืมคนไม่รู้ไง คนไม่รู้ก็คือไม่รู้
ไม่รู้เรื่องนี่คือไม่รู้เรื่องจริงไอ้อย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยมันต้องไปขายแบบสไตล์วัยรุ่น
แต่จริงๆอ่ะ แพง แล้วดูพื้นนี่พื้นนี่ พื้นเต็มมาก
มันทำเสื้อทำอะไรมา
อืม
ไอ
ยี่ห้อพวกเสื้อพวกกางเกงเนี่ย
ถ้าเทียบตัวนี้กับไนกี้ตัวสีดำอะ ไนกี้กีฬาสีดำไอ้นี่ขายดีกว่านะ
ใช่ อืมเนี่ยอ่ะเทียบกับ Adidas อันนี้อ่ะ
บางคนไม่รู้เรื่อง
เห็นไหม
ไอ้นี่ออก
อืมไอ้นี่จะไปไวกว่าจะออกง่าย
ไอ้ตัวผ้าเนี่ยออกเออบางคนไม่รู้เรื่อง
มันจะขายง่าย
บางคนไม่รู้เรื่องพูดยากอันเนี้ยโปโลตัวนี้แล้วกันนะ อ่ะตัวนั้นใช่ไหมโปโลแล้วกัน
อืมโปโล
เออโปโลอย่างเงี้ยแพงแน่นอนดูในส้นเนี่ยให้ในส้นดูเลย ตาโปโลในส้นอย่างเงี้ยเลยเนี่ยเออเห็นนะ
แล้วมาดูพื้น
เออ
เห็นไหม
อย่างนี้เนี่ยแพงอย่างเงี้ยเรื่องเท้าเป็น
ใช่ ตัวเนี้ยแพงมาก
สำหรับมือใหม่นะที่แบบขายอยู่แล้วผมไม่รู้หรอกขายอยู่แล้วเขาก็มีการขายเขาว่าอันไหนหมดเขาก็มาเติมแต่ผมหมายถึงมือใหม่ที่ว่าใครอยากดูอะไรเงี้ยนะ เราก็แนะนำให้แต่แนะนำให้ไม่หมดหรอกยังไงก็ต้องมาดูเองอยู่ดีอะ
อืม
แต่มาเลือกเองตอนนี้พูดง่ายๆคือตอนนี้ของเข้าใครอยากเห็นใจเอาไปตุนหรือว่าคัดไปก่อนที่จะขายนะเอามาเลย นะบอกไว้ก่อน ให้ตุนไว้ก่อนเพราะแต่ละรอบของมามันจะไม่เหมือนกันการคัดมันต่างกันการซักมันต่างกันผมก็ไม่รู้หรอกมันจะซักอะไรมาผมคัดเต็มเลยเต็มเลยหลากหลายหมดอะ
อ่าใช่
บอกมามันมาบางบางครั้งมันซักมาส่งมาแม่งเป็น คอนเวิร์ส อย่างมือขวาพี่น้ำอะแม่งยังส่งมาอย่างเดียวไอ้เชี่ย
เราก็ส่งไม่ได้เหมือนกัน
เราก็เก็บ
ก็รอเก็บ
จิบหาย คือมันซักอะไรตากแห้งก็แห้งก่อนว่าฝนมันตก
อืม
พายุมันเข้าอย่างอีกหลายเดือนมันจะเป็นอย่างเงี้ยวนๆเงี้ยทุกปีเป็นอย่างงี้หมดอ่ะตัวเนี้ยจะแพงอ่า ทรงสไตล์เนี้ยแพงหมดอะ มีราคาหมดขายได้ราคาหมดเบอร์ใหญ่
เบอร์ใหญ่ด้วย เอเซนเต้
ต้องดูแล้วครับพรุ่งนี้
เบอร์โทร ราคาส่งก็จะอยู่ที่หน้าจอแล้วนะ สนใจก็รีบโทรมาเลยนะ สำหรับลูกค้าใหม่ๆนะ เห็นคลิปนี้ รีบโทรมาหาเลย ถ้าเกิดว่าจะเข้ามาคัดนะคะ
อันนี้ยี่ห้อแพง
บรูค
บรูค คู่เล็กๆอย่างเงี้ยมันอย่างน้อยขายต้องมีห้าหกร้อย ใช่ป่ะแพงโคตรอย่างเงี้ย
ซุปเปอร์สตาร์ ไนกี้แอร์
แล้วแม็กขาวดำ
โปรสเปก
ให้ดูนะให้ดูแต่รอบเราจะทำคลิปอย่างนี้ทุกอาทิตย์นะ ก็ไปเปิดดูเอา คือคลิปทุกอาทิตย์ก็คือมันก็เป็น มันก็ของลงอ่ะพูดง่ายๆเราก็ถึงถ่าย ถ้าเราที่เว้นไม่ได้ถ่ายนานๆนี่คือลูกค้ามาตัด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 ไปขี้เกียจถ่าย มีตัดหมดบ้านไปเลย
ไม่ ไม่ได้ถ่าย
ไม่มีว่าไม่ได้คิดไม่ได้ถ่ายอะไรเงี้ย ฟิล่าอ้วน
ฟิลล่า
ฟิล่าอ้วนเงี้ยนะฟิล่าอ้วนที่น้ำเนี่ย แวน
แวนโอ โอสกู
นี่ก็แวน <coughs>
คอนเวิร์ตวันดาว
เบอร์มาสามเก้า
One star วันดาววันดาว ฮังเทนค่ะ
ไปเลือกตัวนั้นเอาเชือกดำโยนมาก็ได้แล้วเปลี่ยนเชือกดำด้วย
ฮังเทน ฮังเทนก็คือของอเมริกา
เออใส่เสร็จกันก็ได้ไม่เป็นไร หรือไปออกกล้องไปไม่อยากออกกล้อง
โรก้า
เออตัวนี้ดี ไอตัวนี้ดีคนนิยมซื้อ ไปขาย เวิร์ด
คอนเวิร์ต
เวิร์ดหุ้มส้นนะครับเวิร์ดช่วงคนมาหาก็หากันจางช่วงไม่มีก็ล้นอยู่เงี้ย นะ
ฟิลล่าค่ะ ตัวนี้ดีมากนะจะบอกว่านี่เบอร์ใหญ่ด้วย
เปเปอร์แพน
Pepper Pan ค่ะ ลูกลมจะต้องไม่แตกนะ แอร์เขาเรียกว่าแอร์ แอร์จะต้องไม่แตกพื้นตรงนี้เลย
เยอะนะ อืม
ขนมปัง
อืม อืม
ใหญ่แล้ว อาดิดาสค่ะ หัวกวาง โปรสเปก อาดิดาส
อาดิดาส เมจิก เมจิกใช่ไหม
ขูดเขานั่นแหละสีขาว เขาขูดขาว ดิเซนเต้ค่ะ สมอคว่ำ
จะเยอะเห็นไหมเต็มไปหมด วัดหุ้มส้นเดี๋ยวให้ดู เนี่ยวัดหุ้มส้นเต็มเลย ลูกค้าดูเนี่ยสวย
รีบอก
ๆอืม หยิบที่บอกเพิ่มเมื่อกี้มั้ย
Converse นี่เบอร์ห้าครึ่ง
เบอร์ห้าครึ่งประมาณสามเก้า
สามแปด Converse อะ
แล้วแต่ขาคนอีก
Converse วันดาวค่ะ เบอร์สี่ อ่ะเบอร์ห้าครึ่ง
สามแปดสามเก้าจะใส่กันได้ไหม
แวนค่ะ อันนี้คือด่างของมันใช่ไหม
นั่นด่างๆเงี้ยแหละ ด่างๆเซอร์เซอร์จะมีราคา
เซอร์เซอร์ Converse ว่าเบอร์ห้าครึ่ง Converse
อืม เนี่ยหมดหุ้มส้นเต็มเลยแต่ก่อนคนมาหากันควักเลย เดี๋ยวนี้
พอเวลามีลูกค้าหายหมด
หายหมดพอไม่มีถามมันจัง แย่งกันเลย
Converse ค่ะ นี่คือส่งร้อยห้าสิบเหมือนกันนะ
ทั้งหมดเลย เรามีราคาเดียวแหละเวลาส่งพวกเนี้ยร้อยห้าสิบ ส่งแพงกว่านี้ไม่มีอ่ะถ้าใครอยากจะหาส่งแพงกว่านี้ก็ไปหาที่โรงเกลือ <laughs> ง่ายๆ
แวน
ใครอยากส่งถูกๆแค่นี้ก็มาที่เนี่ย ศาลายากรุงเทพหมู่บ้านไดมอนด์วิวเนี่ยตั้งไว้ก่อน
คัดคัดได้ด้วย
คัดได้ด้วยนะไม่ใช่หลับตาซื้อนะ ชิบหาย
เผลอเผลอเผลอไปเขมรแม่คัดด้วยยก
มันไม่ให้คัด
เนี่ย
คอมเมนต์เห็นหน้าใหม่ๆแม่งบอกแพงบอกผ่านหมดเลยชิบหาย
นับไปพี่นับไป
ไม่ให้คัดแค่ คือถูกๆกับคัดได้เอ้ยถูกๆกับนับ มาเลย แพงๆกับคัดได้มาเลยมีส่งสองร้อยสองร้อยไปบางทีไปลงก็อู้รองเท้าเยอะเลยเต็มเลยมึงดูราคาด้วยไอชิบหายคอมเมนต์มันไม่มุ่ง มันเที่ยวกับคนไทยนะ
เห็นไหม หุ้มหุ้มส้นนะเขาเรียกหุ้มส้นใช่ไหมธรรมดา
อืม
มีไม่ใช่มีเฉพาะข้อสูงนะหุ้มข้อนะ
ใช่
ข้อสั้นเราก็มีเห็นไหม Converse เต็มเลย
ข้อสูงก็มีข้อขายดีหมดแหละรองเท้าคอนเวิร์สส้นส้นต่ำส้นเตี้ยแล้วแต่ ได้หมด
จะหลากหลายเลยนะจะตามนี้เลยส่งคู่ละร้อยห้าสิบบาทคัดได้ด้วยนะคะ ต่างจังหวัดก็คัดได้เรามีมีวิดีโอคอลนะคะ
ต่างจังหวัดอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องมานะครับให้มันเสียเวลาเสียค่าอะไรนะ
วิดีโอคอลให้เลือกทางไลน์เลย
วิดีโอคอลเลือกทางไลน์เหมือนกันไม่ไม่ไม่ใช่ไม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 ่สำคัญแต่บางคนจะบอกว่าอยากจะมาดูก่อนก็แล้วแต่เราไม่เราไม่ไม่สนใจเรื่องนั้นแต่สนใจว่าคือมา คัดได้ร้านเราง่ายๆคุณจะคัดทางไหนก็ได้คุณจะมาเองคุณจะคัดวิดีโอก็ได้แต่ลูกค้าในกรุงเทพขนาดอยู่ในกรุงเทพผมคัดแล้วก็ไปส่งให้ เสียค่า ค่าแก๊ส ค่าน้ำมันประมาณสามร้อยส่งให้ถึงหน้าบ้าน แต่ต่างจังหวัดก็ส่งทางขนส่งเอา ถ้าใครไม่มีเวลามาก็เลือกทางวิดีโอคอลเพราะลูกค้าประจำผมเลือกวิดีโอคอลหมดแหละ
อืม
ไม่มีใครวิ่งมาหรอกค่าน้ำมันแพง เขาบอกขี้เกียจมาค่าน้ำมันแพงเลือกวิดีโอคอลก็เหมือนเงี้ยพี่น้ำหยิบให้ดูทีละคู่อย่างเงี้ย
จะบอกเบอร์ด้วย
เออจะบอกเบอร์อะไรเงี้ย
แล้วก็จะหงายพื้นให้ดูให้ดูข้างหลังอะไรเงี้ย
เออ บางคนอยากมาก็มาไม่เป็นไรหรอกแล้วแต่เราได้หมด แต่จำไว้ว่าเราส่งถูกโรงเกลือถ้าไม่เชื่อก็ลองไปโรงเกลือดูเกรดเอง เออไม่ได้เราค่อยกลับมาหาเราเราไม่ว่า ลูกค้าเก่าๆที่แบบเคยเอาไปแล้วหายไปก็กลับมาได้ไม่เป็นไรหรอกเพราะรองเท้ามันเปลี่ยนหน้าของไปเรื่อยๆเลยใช่ป่ะนะ
อืม ใช่
รองเท้ามันจะเปลี่ยนรูปแบบหน้าของไปหมดเลย
ก็ลองดูในคลิปดิสังเกตดิ
มันจะเปลี่ยนทุกรอบอ่ะ
อืมมันจะไม่ซ้ำหรอกไม่เหมือนกันสักรอบอ่ะ
เออใครมั่นใจแต่เราคือกลุ่มที่รองเท้ามือสองที่ขายดีที่สุดแล้วในกลุ่มเนี้ย
เกรดเนี้ยใช่
ขายราคากลาง
เกรดเนี้ยกลุ่มเนี้ยคือขายดีสุดแล้ว
หมายถึงคุณรับไปขายอะขายสองร้อยบาทดีสุดแล้ว คุณไม่ต้องไปขายเลยสี่ห้าร้อยเศรษฐกิจอย่างเงี้ยแม่งไม่ได้หรอก
อืม เออ คือมันจะไปไวสุดแล้วอะเกรดเกรดเนี้ยคือขายดีมาก
อืม ใช่
รีบอก
โอเคมันเยอะมากอะ
อาดิดาส
เยอะไหม เยอะเกินป่ะ
เยอะเกิน คือถ้าให้ดูหมดมันก็จะเสียเวลาไง <laughs> คือมันเยอะ
แต่รูปแบบเยอะหยิบไปเรื่อยหยิบไปอย่างเดี๋ยวให้ดูสักยี่สิบนาทีกัน จริงๆมันเยอะเยอะมาก
คนเบื่อกันพอดี
พอดีเราเราเทออกมาแล้วเราจะแยก ซ้อนๆไงเดี๋ยวเราจะเอารถเข้ามาจอด ฟิล่าอ้วนอะไรอย่างเงี้ยนะ <sighs> ก็โอเคนั่นแหละ เอาไปตามนี้แล้วกันใครสนใจก็รีบทักมาเลยแล้วกันเพราะว่าของช่วงนี้ครับ
โทรเลยโทรเลย
เออโทรมาเลยเบอร์โทรขึ้นได้แล้วก็โทรมาเลยว่าอยากจะมาคัดของตัดสินใจแล้วกันอย่าไปตัดสินใจมากเดี๋ยวมันเข้าหน้าฝนแล้ว
เดี๋ยวพอ
แม่งของเข้าไม่ทัน
พี่ผมว่างวันนี้ไม่มีของอีกแล้ว
<laughs> เราก็อยากจะมีของวันที่คุณว่างแต่เบิร์นคุณว่างของแม่งโดนตัดไปแล้ว
อยากจะขายทุกวันเลยอ่ะอยากจะมีของตลอดเวลาลูกค้าโทรมาแต่มันมันไม่ได้
อยากขายเออแต่ว่ามันของมันเข้าไม่ค่อยตรงไม่ค่อยตรงเวลาพูดง่าย
มันช่วงนี้มันนะ อืม มันหน้าฝนแล้วคือมันตอบยากมาก
ๆใช่ใช่ หน้าฝนนี่ไม่รู้จะอะไรเลย
อืม เราอยากมีของตลอดเวลาลูกค้าโทรมาก็จะได้เข้ามาเลยอย่างเงี้ย จะได้นัดลูกค้าได้เลย ส่งคู่ละร้อยห้าสิบบาทนะคะคัดได้ด้วยรูปแบบตามนี้เลยสนใจก็โทรมา
อ่า คัดได้เราคัดได้ที่ไหนมันไม่มีให้คัดหรอก คือคัดได้เนี่ยมันก็มียกหมดอะเหมาหมดอะเหมามาเหมาเหมาคืออะไรเหมาคือก็เอารองเท้าเสียๆผสมให้คุณไง
อืม ก็คือ
มันก็จะเรียกว่าเหมาอ่ะ มันไม่มีหรอกดีทุกคู่ไงเขาต้องรับประกันดิร้อยคู่รับประกันมาถ้าขาดเย็บกลับคืนมา
ใช่
รับคืนนะ อย่างโง่นะว่ารับเปลี่ยนไม่ใช่นะรับเปลี่ยนเปลี่ยนทั้งวันเปลี่ยนทั้งปีอ่ะจริงๆนะ อันนี้พูดตรงๆนะเพราะว่ารองเท้าขายตรงๆพูดทุกคลิปแหละคือถ้าเขารับประกันว่า รับคืนเงินเลยเสียกี่คู่คืนเงินเนี่ยตกลงกันให้ดี
อืม
ไม่ใช่เสียคู่เปลี่ยนเอาคุณตายคุณเปลี่ยนวนไปเถอะแม่งเหนื่อยชิบหาย
ขายไปเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยเหรอมันไม่ได้อีกอ่ะ
ไหนลงมาถึงไม่อย่างเรานะเรานี่คัดเองไม่ใช่คุณคัดไปแล้วมาเปลี่ยนไม่ใช่นะก็คือคัดเองคุณเห็นแล้วอ่ะ เพราะเราไม่มานั่งจำหรอกคุณคัดอะไรไปรองเท้าแม่งมีเป็นพันๆคู่แต่ละอาทิตย์แต่ละรอบ เราจำไม่ได้หรอกว่าเราเราคือคัดเองก็จบแล้ว ไหนรองเท้าเหมาถ้าคุณโง่เหมาก็จบอ่ะก็จบเหมือนกันจบคุณนะคนเจ้าของไม่จบหรอก ลองดูแล้วกันนะครับผมแนะนำให้ดูเฉยๆใครที่ผมพูดไม่ดีหรือว่าอะไรก็อย่าไปใส่ใจแต่ว่าเอาเป็นว่ารูปแบบรองเท้าคุณต้องคัดตามที่ผมว่าแล้วกันคุณจะไม่เจ๊งยากอ่ะ ต้องคัดแต่คุณจะเจ๊งยากถ้าคิดจะขายรองเท้ามือสองนะไม่ว่าจะเกรดไหนแล้วแต่ จะเกรดหางเกรดหำเกรดอะไรก็แล้วแต่เกรดหางเกรดราคาถูกยิ่งเหี้ยเลยรองเท้านะถ้าไม่ได้คัดยิ่งไรเลย ถ้ายิ่งเกรดหางราคาถูกแล้วยังจะต้องเหมาด้วยก็เจ๊งอ่ะแต่คิดง่ายๆหางแล้วยังต้องเหมาอ่ะ
อืม
มันจะอยู่ไงวะ
อืม
มันก็เป็นไปไม่ได้ไง เพจบางทีสร้างโปรไฟล์ซะสุดหรูแต่เป็นรองเท้าเหมาอ่ะคุณลองมาตามดูเขาปิดเขาปิดหนีนะมีลูกอันนี้คือลูกค้าเล่าให้ฟังนะผมเล่าให้ฟังเฉย
ปิดเพจหนีไปเลย
ปิดเพจหนีนะครับ
โอนตังเสร็จปิดเพจเลย
เออแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันก็อยู่ในทุกรูปแบบเหมือนกันนะผมยอมให้โอนตังปุ๊บคุณหายเลยจบเลย เออ
ติดต่อไม่ได้
เออติดต่อกันไม่ได้เลยหลายอันนี้ลูกค้าเล่าให้ฟังนะผมก็เรามาเล่าให้ฟังต่อหนึ่งเพราะว่าไงผมพูดผมไม่ได้เอ่ยชื่อร้านใครอยู่แล้วใครที่ทำชั่วๆแบบนั้นก็เสร็จบอกไว้เลยยอมนะ ก็ตามนั้นนะครับ ร้านใช้ไปน้ำเบอร์โทรขึ้นได้แล้วใครสนใจก็มาคัดได้อยู่ต่างจังหวัดจะวิดีโอคอลคัดที่เราคู่ผ่านทางไลน์ก็ได้
อืม
ใครทำไงก็ได้ช่วงนี้ของเข้าก็สนใจก็รีบทักๆมาหน่อยรีบๆหน่อยเพราะว่ามันหน้าฝนมันมันไม่เป๊ะ
ใช่ หน้าฝนค่ะ
เออของมันเข้ายากแล้วลูกค้าประจำเขารู้เขาก็รีบตัดกันหมด
อืม
ถ้าอยากจะขายก็สนใจก็คัด โทรแล้วก็รีบมา เพราะแล้วแต่ลูกค้าอ่ะผมก็ไม่แล้วแต่โอเคแค่นี้แหละไม่มีอะไรแล้วครับเดี๋ยวไปชมรีวิวคลิปหน้ากันใหม่จะอธิบายการขายแล้วก็ รองเท้าด้วยมันเป็นไงโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ